เสร็จแล้วเขาบอกเพิ่มชีสว่างั้น นี่ อันนี้ของพี่ยดา อันนี้ของฝรั่งน้อยนะคะ ป๊าป๊ากินซอสแดง อันนี้บริการตัวเอง นะ อันนี้ของพี่ยดาค่ะ Smakelijk พี่ยดา
กันละค่ะ
มองหน้าก่อน เอ้ย อันนี้ของฝรั่งน้อยเมื่อไรฝรั่งน้อยจะมาเอา
Bijna iets in 7 uur ding.
Alles smakelijk
Ik heb een voor u.
มาเอาให้มามา
Maar van wie is dat kippenworst?
อันนั้นของป๊าป๊า อ่ะ Wil je nog hebben?
Van wie is dat kippenworst?
โอเค <laughs> โอ้ยเขาบอกไส้กรอกอบอร่อยนะคะ
Ja, papa.
ไส้กรอกได้มาอันนึงอบร้อนๆ
Oeh, skin, skin, skin. Nee, dat skin plakt.
<laughs> ครับผม
Nee, skin plakt.
หยิบ รัดมารัดมา
Nee, maar dat is lekker.
ไหนดู แถมด้วยไส้กรอกหนึ่งอันนะคะ
Skin อร่อย
วันดีซะ นี่ถ้าทำอาหารเสร็จก็จะหอมแก้มแบบนี้นะคะพี่ยดา alsjeblieft
ขอบคุณค่ะ
ดูดิการบ้านเต็มเลยเนี่ย
Ja, ze En ik heb niet.
เฮ้ย
Dat is lekker.
Alles smakelijk
Thank you แม่จ๋า love you.
Love you ลูก